เชฟชาติเทลงไปเลยครับ
เยอะไหมเชฟจอม
สักหน่อยนั่นแหละพอละ
โอเค
เนี่ย
ยอดเลยเชฟจอม
โอ้โหดูดิเนี่ย ข้าวมันจะไม่หมดหม้อได้ไงครับ
อยากให้แบบ โทรศัพท์หรือว่าคอมของไอ้ ผู้ชมเนี่ยนะแบบรับกลิ่นได้จังเลยนะ
ใช่ครับ เนี่ยลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ ผมก็ผัดไปครับเชฟชาติก็ช่วยเด็ดช่วยหั่นไปนะครับ
เมนูนี้เป็นลูกมือนะฮะเมนูนี้เป็นลูกมือ
ลูกมือลูกมือ
ถ้าเรื่องแกงใต้ต้องยกให้เชฟจอมนะครับ ไปดูที่ช่องเชฟจอมได้นะโอ้โหทุกเมนูนี่แบบ ข้าวนี่หมดหม้อทุกเมนู
เชฟชาติเองตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับคอร์สออนไลน์ของเชฟชาติอ่ะ
ใช่ครับตอนนี้ก็
รู้สึกว่าปังมากเลยนะ
ตอนนี้เป็นสอนทำซาลาเปาอยู่นะตอนนี้กำลังจะปิดคอร์สแล้วนะครับ
เฮ้ยจริงๆเนี่ยซาลาเปาสูตรนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมใส่กระชายซอยเข้าไปครับ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเนี่ย
ตามชอบนะครับ
ตามชอบครับผมใส่เล็กน้อยแล้วกันครับ มีดีกว่าไม่มีครับผม ใบกะเพราพริกใบมะกรูด โอ้โห
ได้เรื่องได้เรื่อง
โอ้โห อุ้ยสีดุ้นเลยเนี่ย
ได้ครับไปดูกัน เดี๋ยวผมจะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่ว จิ้มไปด้วย
อื
แต่ไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับเป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบ ธรรมดานะฮะจะไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะเป็นน้ำจิ้มแจ่วมะนาวนะครับ ไม่ใช่แจ่วขมนะ เดี๋ยวย่างด้านเนื้อตัวนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวให้โดนหน่อยด้านท้ายนะฮะปล่อยก่อนนะจนปลายหาง นี่โอเค ประมาณนี้นะ
เมนูนี้หากินยากมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่กรุงเทพนะรู้ไหมดุ้นเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ดุ้นละ 80นะ
โอ้โห ถือว่าราคาสูงเยอะเลย
สูงครับสูง
โอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตากันค่อยๆย่างไปนะใช้ไฟอ่อนย่างไปนะครับ